ลพบุรี เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และพลังของคนทำงาน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลพบุรี หนึ่งในหน่วยงานที่ขับเคลื่อนแรงงานไทย สู่มาตรฐานสากล นี่คือ หน่วยงานฝึกอบรมต้นแบบแห่งความเป็นเลิศ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลพบุรี เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลพบุรี สาขาการก่ออิฐ ได้รางวัลเหรียญทองในการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ สามสิบ และการแข่งขันฝีมือคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ สิบ และเป็นตัวแทนไปแข่ง World Skill เอ ซี โอ เอส Manila สองพันยี่สิบห้า เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม
สู่สนามแข่งขันระดับอาเซียน ความสำเร็จที่เริ่มต้นจากความตั้งใจ และการสนับสนุนที่ถูกทาง สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลพบุรีหนุนเสริมแรงงานไทย ก้าวไกลสู่ระดับนานาชาติ
สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลพบุรี ได้นำโครงการ Gig Worker เข้าส่งเสริมกลุ่มสตรี โดยจัดฝึกอบรมการตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อพัฒนาทักษะต่อยอดจากผ้า
สวัสดีค่ะ นางมุกดาจันดาลิธาค่ะ สมาชิกกลุ่มสตรีอาสาบ้านควรนะคะ กลุ่มของเราเป็นกลุ่มทอผ้าโดยสมาชิก เป็นการทอผ้าด้วยมือ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าของเราก็จะมีทั้งลายดั้งเดิมที่เรียกว่าซิ่นหัวแดงตีนแดงนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ และตอนนี้เราก็จะมีการประยุกต์โดยการนำอัตลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี มาเป็นลวดลายในผ้านะคะ แล้วก็จากการที่เรามีผ้าในร้านสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้เข้ามาต่อยอดด้วยการนำสมาชิกของกลุ่มไปฝึกการเย็บผ้า เพื่อสร้างสร้างอาชีพให้กับชุมชนค่ะ เช่น การเย็บผ้าใช้เองอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นการเย็บจากสมาชิกในกลุ่มค่ะ และเป็นงานจากสมาชิกของเราจริง ๆนะคะ เราทำเองใส่เองแล้วก็จะมีการนำเอาเศษผ้าที่ได้มาแปรรูปเพื่อลดขยะ แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับสินค้าในชุมชนค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ เพราะว่าผลประโยชน์ตรงนี้คือได้รับกับตัวชาวบ้านที่เข้าไปฝึกอบรมเลย สามารถนำไปประกอบอาชีพได้สาสามารถสร้างรายได้ให้เรา
สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลพบุรี ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ จากโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐของจังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่น ทุ่มเท และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สำนักงานขอน้อมรับรางวัลนี้ไว้ด้วยความภาคภูมิใจ และจะเดินหน้าพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง
ทุกข้อเสนอแนะและทุกข้อร้องเรียนคือโอกาสในการปรับปรุง รับเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นระบบ โปร่งใสและตรวจสอบได้ พร้อมทีมงานที่ใส่ใจรับฟังและดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด
กรณีที่ประชาชนได้นำหนังสือรับรองความรู้ความสามารถปลอม
สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลพบุรีได้มีขั้นตอนในการดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้นคือ หนึ่ง นำบัตรของผู้ยื่นไปตรวจเช็คเกี่ยวกับหมายเลขบัตรประชาชน และลายมือเจ้าหน้าที่ที่เซ็นในการออกบัตรค่ะ สอง เปรียบเทียบข้อมูลไปทางระบบกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ถ้ามีความผิดปกติจริงรายงานความผิดต่อผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลพบุรีทันทีค่ะ มีการตรวจสอบย้อนหลังว่าได้มีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานกับทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือไม่
แจ้งไปยังกองพัฒนามาตรฐานและทดสอบฝีมือแรงงาน
เพื่อป้องกันการปลอมเอกสารเกิดขึ้นค่ะ มีการประชาสัมพันธ์ไปทางเพจทาง เฟซบุ๊ก หรือเว็บไซต์ เพื่อเตือนประชาชนไม่ให้หลงเชื่อเกี่ยวกับบุคคลหรือหน่วยงานที่แอบอ้างว่ามาสอบได้ โดยไม่ต้องเข้าสอบและได้รับบัตรไปค่ะ
สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลพบุรี มีการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง มีการสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายเป็นอย่างดีครับ ร่วมมือกับสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ประสานภาคเอกชน เพื่อกำหนดทิศทางการฝึกอบรมที่ตรงกับความต้องการของตลาด ร่วมมือกับส่วนท้องถิ่นเพื่อเข้าถึงกลุ่มแรงงานในชุมชน
สวัสดีครับ ผมนายประเวศ ทิวศิริ มาจากบริษัทต้นแบบวิศวกรรม วันนี้มารับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ เจ้าหน้าที่ของที่นี่บริการได้ดีมาก ให้คำแนะนำที่ดี เป็นกันเอง ถามอะไรคือสามารถตอบให้เราได้ ที่ระยะเวลาในการทำก็รวดเร็ว บัตรก็รอไม่นานครับ ของลพบุรีคือดีมากๆครับ ถ้าให้คะแนนคือขอให้ร้อยเลยครับ
ผลลัพธ์ของความร่วมมือเหล่านี้ คือการพัฒนาหลักสูตรที่ทันสมัย การฝึกอบรมที่ตรงจุด และการมีงานทำที่แท้จริง